ตามที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้จัดทำหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตผลิตครูคุณภาพ เป็นหลักสูตรผลิตครู 4 ปี ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งเป็นหลักสูตรในการพัฒนาครูคุณภาพ ซึ่งอิงสมรรถนะ โดยเริ่มรับนักศึกษาเมื่อปีการศึกษา 2562 จำนวนทั้งสิ้น 16 หลักสูตรด้วยกัน โดยมีรูปแบบการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เป็นรูปแบบการฝึกแบบ School Integrated Learning หรือที่เรียกว่ารูปแบบการฝึกแบบ SIL ซึ่งจัดให้นักศึกษาทุกชั้น
มันทะลักมา มันเกิดหลายๆความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นความรู้สึกเชิงบวก ว่า พวกเราทุกคนเนี่ยกำลังตอบโจทย์ของโลกใบนี้ ภายใต้ Sustainable Development Goals การพัฒนาเป้าหมายที่ยั่งยืนตั้งแต่ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 ว่ากันไปตั้งแต่ความยากจนความหิวโหยการไม่เท่าเทียมกันนู่นนี่นั่นพลังงานการจัดการพลังงานสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ จนถึงข้อที่ 16 ที่จะเป็นเรื่องของมิตรภาพการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วมาจบลงที่ข้อที่ 17 ที่เป็น network ที่เป็นเครือข่าย และวันนี้ผมเห็นแล้ว ข้อที่ 17 ที่เรากำลังตอบโจทย์ของโลกใบนี้ ก็คือ network เครือข่าย ซึ่งจริง
หลายคนที่ไปฝึกประสบการณ์แล้วประสบความสำเร็จ มีแววตั้งแต่ตอนที่ฝึกประสบการณ์ อันนี้ก็ได้สะท้อนจากแนวคิดจากผอ.โรงเรียนที่ไปสอบสัมภาษณ์ครูผู้ช่วยเช่นเดียวกัน ว่า คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการ ตอนที่ฝึกประสบการณ์หรือฝึกสอนพูดง่ายๆตอนที่ฝึกสอน เด็กคนนี้มีความขยันมากมีความโดดเด่น พยายามที่จะคิดค้นวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน คิดนวัตกรรมที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหาเด็กในชั้นเรียนของตัวเองได้เป็นอย่างดี เราอาจจะได้ไปอยู่โรงเรียนว่าที่อยู่บนดอยที่อยู่บนภูกระดึง ดังนั้นในการทำงาน ในชีวิตจริงนะครับ เราจะไปเลือก อยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ทั้งหมดไม่ได้ เราอาจจะต้องไปช่วยบรรจุในโรงเรียนห่างไกลกันดารเหมือนน้องๆที่เป็นนักเรียน ในกองทุนโรงเรียนครูรักถิ่น ครับอันนี้คือนักศึกษาครูรักถิ่น เป็นการคัดเลือกนักเรียน มาเรียนเป็นแบบระบบปิด คือจบมีงานทำรุ่นนี้รุ่นแรกที่จะบรรจุในปี 67 300 กว่าอาจารย์ ลักษณะของการ เรียนระบบปิด การพัฒนาครูการผลิตครูในระบบปิด จะมีมากขึ้น ตอนนี้ทางกสศก็พยายามที่จะขยาย อย่างที่ราชภัฏมหาลัยราชภัฏเลยของเราก็ ผลิตเอกประถมศึกษา ก็จะมี2เอกครับประถมศึกษากับประถมพละ อันนี้คัดเลือกมาจาก ห่างไกลกันดารครับ พร้อมที่จะกลับไป บรรจุที่ท้องถิ่นของตนเอง
ขออนุญาตให้ท่านได้บันทึกภาพค่ะแล้วลงนามนะคะก็จะมีการบันทึกภาพเป็น
มาอีกหน่อยได้ไหมห่างกันเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า